สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับเข้ามาอยู่กับเกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมได้ใส่ mod โจโจ้เข้าไปนะครับ และใครที่อยากโหลดเดี๋ยวผมจะขึ้น คลิปของเขาไว้ให้นะครับ มันเป็นช่องของเขานะครับ โอเคไปดูก็ได้เลยครับ โอเคดูกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับไปได้เลยครับ ว่าอันนี้ดีกว่า โหมดฟรี นะฮะเอาเพลงแรกเลยนะ เพิ่งเล่นไปตะกี้นี่เองนะโอเคแล้วก็จะมาเล่นกันใหม่นะ มันเหมือนเอาเพลงคุณพ่อมารีมิกมากกว่า แต่ผมคิดว่ายากกว่าคุณพ่อนะ โจโจ้ อะไรเดี๋ยวโจทาโร่แน่จริงนายก็ปล่อย Stand ที่แท้จริงดูได้ออกมาสิ ผมทำเพื่อคนดูกับ FC แต่ทำไมมันแหลกจังเลยวันนี้ มันแหลก ผมไม่ได้ทำมานานแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Friday Night Funkin' มานานแล้ว วันนี้ผมก็จะมาทำให้คนดูดู แล้วก็ทำให้เพื่อนผมด้วยเพราะเพื่อนผมเป็นคนติดโจโจ้ยังไงล่ะ ทำเพื่อเพื่อนผมไปเลย ผมไม่ได้ดูโจโจ้นานแล้วนะ เพราะฉะนั้นอาจจะจำเลยไม่ได้แต่ตัวละครพระเอกที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือตัวอะไรนะจำไม่ได้ชื่อ ชาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมั้งครับ อู้โคตรแหลกเลย โอเคนะครับ ก็จบกับเพลงโจโจ้ไปแล้วนะครับ ก็คลิปก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ คลิปก็ใกล้จะจบแล้วนะ ถามว่าทำไมผมไม่เอาเพลงที่3เพราะว่าเพลงมันไม่มีนะ เพลงที่3เพลงที่2นะครับ เพลงมันเสียงเป็นเหมือนเดิม แต่ว่ามันยังมีเพลงอันนึงอยู่ครับ นี่อยู่ตรงน่าจะอันนี้เนี่ยครับ โอเค น่าจะใช่ครับ โอเค ไปเริ่มกันได้เลย ผมก็สอนโหลดไปแล้วนะครับ เร็ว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  มาแล้วนะครับ ทำไมมันแหลกจัง แหลกเนาะ โอ้โหสุดยอดเพลง อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ผมอัดอยู่ข้างนอก มา อุ้ยแหลกเนาะ แหลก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 เกินไป ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โคตรแหลก แหลกดี frame rate กระตุกได้ใจจริงๆ อย่างน้อยก็ดูได้นะคนดูโอเคไป อุ้ยแหลกครับ ตั้งใจเล่นไม่ค่อยคุยเลย เพราะว่ามันแหลกยังตั้งใจเล่นผมไม่อยากให้แพ้นะไม่งั้นคนดูก็จะเสียใจนะ ทรมาน แหลกเกินไป ใกล้จะจบแล้ว โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ บาย อย่าลืมนะครับ ชนหมา